สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุกลทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาที่งาน มอเตอร์ เอ็กซ์โป 2022 นะคะค่ายรถยนต์นะคะเขาอวดโฉมรถยนต์กันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ มีทั้งรถที่ใช้น้ำมัน แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าหลายๆ แบรนด์หลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ และท่านผู้ชมที่สนใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยเหมาะกับรุ่นไหนแบรนด์ไหน นี่ค่ะมาที่บูธของกลุ่มปตทนะคะเขามีแพลตฟอร์มเช่ารถ EV แบบครบวงจรเลยค่ะ มีรถ EV กว่า 20 รุ่นมากที่สุดในประเทศไทย โดยบริษัท EV มี Plus จำกัดค่ะ
ในเครือปตทนะครับมาด้วยธีม Unveil the Future of Energy Beyond EV แพลตฟอร์มนะครับของรถ EV เพื่อสร้างศักยภาพในการดำเนินธุรกิจในมุมของ Future Energy เนี่ยให้กับกลุ่มปตทนะครับเรามี 3 แบรนด์ที่มาในงานวันนี้นะครับก็มีทาง EVMe เองนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการรถเช่านะครับเพื่อให้คนเนี่ยได้สามารถลองรถนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้นะครับแล้วก็มีทาง On Ion ซึ่งเป็นจุดชาร์จนะครับทาง Swap and Go ที่ให้บริการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า swap แบตเตอรี่ EVMe ก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อให้คนได้ลองรถ EV นะครับเรามีรถวันนี้มากกว่า 20 รุ่น ลองระยะสั้นนะครับ3วัน 7 วัน 1 เดือนนะครับเพื่อให้ได้ประสบการณ์การขับอย่างจริงจังนะครับการขับรถ EV เนี่ยวันนี้ไม่ใช่แค่ได้เทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ว่ายังเป็นการส่งเสริม sustainability ของประเทศด้วยนะครับต้องบอกว่ารถ EV 1 คันเนี่ย save carbon emission เนี่ยถึง 30 ตันต่อปี กระแสตอบรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเกือบ 500 คันแล้วนะครับก็จองเต็มกันเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะผมเชื่อว่าตลาดรถ EV ปีหน้ามาแรงกว่านี้แน่นอนนะครับรถที่ register ในตลาดไทยปีนี้ประมาณ 20,000 คัน ปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าประมาณ 50,000 คัน
ท่านผู้ชมคะมาดูสิคะว่าในบูธของกลุ่มปตทนั้นมีอะไรมาโชว์กันบ้างนะคะ จุดนี้คืออะไรคะ
จุดนี้เป็นจอ Interactive นะครับที่แสดงให้เห็นว่าใน fleet EVMe เนี่ยเรามีรถรุ่นไหนบ้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีรถใน fleet เกือบเกือบ500 คันแล้ว
หมายถึงว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามีรถอะไรให้เช่าได้บ้าง
ก็
นี่ก็คือทำยังไงคะ
ใช่ครับสามารถปัดมือ
อ๋
เลื่อนดูได้เลยว่าเราสนใจรถคันไหน
อ
แล้วก็จะมีสเปคบอกด้านล่างนะครับว่าเอ๊ะคันนี้ระยะทางเท่าไหร่ชาร์จกี่นาทีจำนวนกี่ที่นั่งเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเรามองว่าเราสนใจรุ่นนี้ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็นำไปเช่าใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วที่ผ่านมาที่ EVMe เนี่ยเปิดให้เช่าเป็นแพลตฟอร์มให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
ดูจากกระแสตอบรับของการเช่ารถ EV ไปใช้เนี่ยมันสะท้อนถึงอะไรบ้างคะ
ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่เราเปิดตัวแพลตฟอร์มนะครับ การเช่าใช้เนี่ยเข้ามาอย่างล้นหลามเลย จำนวนรถที่มีอยู่ใน fleet ของเราเนี่ยตอนแรกมี 200-300 คัน ก็เต็มหมด
อืม
เราก็มีการทยอยซื้อเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และณวันนี้เองลูกค้าก็ยังมีผลตอบรับที่ดีก็ยังเข้ามาเช่าเต็มเกือบตลอดเวลาเหมือนเดิม นั่นจะเห็นได้ว่าการยอมรับเรื่อง
อืม
EV ของประเทศไทยหรือของคนไทยเองเนี่ยตอนนี้เป็นไปอย่างดีมากนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน
ส่วนท่านผู้ชมที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะคะแล้วต้องการเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านหรือว่า Wall Charge นะคะกลุ่มปตท.โดยบริษัทอรุณพลัสจำกัดนะคะนี่ค่ะเขามีเครื่องชาร์จที่บ้านนะคะหรือว่า Wall Charge แบรนด์ On Ion นะคะมานำเสนอค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิต และวิจัยโดยศูนย์วิจัย INI หรือของปตท.เองนะครับ การตอบรับปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องไปติดตั้งที่บ้าน มีการตอบรับที่ดีนะครับ เพราะปัจจุบันรถบางยี่ห้ออาจจะไม่ได้มี charger แถมให้ เราก็มีการจับมือกับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นในเครือ Central นะครับ Central Group ที่ Central 37 สาขาเนี่ยเราจะมีเครื่องชาร์จของ On Ion ให้บริการสำหรับลูกค้า Public นะครับ ก็จะมีกว่า 350 หัวชาร์จ ภายใน Q1 ปีหน้านะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยแผนการแล้วก็จะมีการขยายไปนะครับทั่วประเทศนะครับ รวมถึงในเครือเซ็นทรัลเองเนี่ยเราก็อาจจะมีการขยายเพื่อให้บริการทั่วประเทศครับ
และสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ค่ะที่กลุ่มปตท.นะคะเขามี Swap and Go นะคะก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแล้วสามารถสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยไม่ต้องรอชาร์จค่ะนี่เจอกับผู้บริหารของ Swap and Go นะคะมีอะไรมาโชว์คะ
วันนี้นะคะมีรถที่ใช้แบตที่แรงขึ้นใช้ได้นานขึ้น 2 เท่า แล้วก็เร่งได้เร็วขึ้น
การวางโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้มันมีความสำคัญกับการเติบโตของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างไรคะ
การสลับแบตแบบไม่ต้องรอชาร์จเนี่ยมันทำให้เขาได้ขับขี่อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกังวลเนาะว่าต้องไปชาร์จตอนไหนต้องรอเวลาอะไรหรือเปล่าไปถึง station สลับได้เลยมีแบตพร้อมเต็ม
ปีหน้าเป็นยังไงบ้างคะ Swap and Go
ปีหน้านะคะเราก็มี plan ที่จะให้ถึง 1,500 คันนะคะก็มีหลากหลายแบรนด์มอเตอร์ไซค์นะคะอย่างที่มาวันนี้ก็มี 3 เจ้าเนาะที่สามารถใช้แบตของเราได้ละเรามีทั้งให้เช่าแล้วก็ให้ซื้อด้วยค่ะแล้วแต่แบรนด์รถไหนค่ะ
ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์ในเครือข่ายของ Swap and Go เนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนแบตที่ตู้เหลืองๆนี้ได้เลย
ใช่เดี๋ยวจะมี location เพิ่มขึ้นอีก 30 จุดค่ะ
ท่านผู้ชมคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นการรุกธุรกิจพลังงานสะอาดและวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มปตท.ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปที่บูธของกฟผ.กันบ้างค่ะ